เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ชอบเล่น อาร์ โอ วี ทั้งหลาย <laughs> อันนี้อีก ไอ ดี หนึ่งรูปสาวๆ ไอ ดี Facebook เอาไว้เล่นเครียดๆเดี๋ยวทำเจอใครเนาะ น่ากลัว กดสิเฮ้ย ไอ้นาย กด กดแม่ กด กดสิ เออ เราจะเล่นตัวแปลกๆ อ่าเรา เราได้ เราเล่นจูเดอร์ไหม จูเดอร์นะ เราเล่นจูเดอร์ดีกว่า เสียงเกมไม่ได้ยินเลย เดี๋ยวไปปรับ skin ไม่มี สกอร์ไม่มี อืม อ๋อ มันลงแบบไหนวะเนี่ย อ๋อ อันนี้แล้วกัน ไม่เหรอ อ๋อ ไม่ทันแล้ว <laughs> ว่าจะเปลี่ยน ไม่ทันแล้ว มันไม่ทันแล้วจ้า เราเจอใครนะ ว้าว แก๊กซะด้วย แก๊ก อาตาย่า นาคอส คลิป คลิปลงไปล่าสุดก็ อะไร นาคอส ได้ ได้อะไรรับ สกินมาก็เล่นไม่ ไม่ค่อยเป็นหรอก ผมอะ ดูคลิป ดูดูคลิปเจ้าของก็ขำ <laughs> เดี๋ยวปรับเสียงเกมก่อน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
Hmm, note to self, golden armor is stupidly heavy.
อืม
Bring back the gold standard.
เอา
Blood.
เบื่อสกิลโอเต้เหลือเกิน มาไหม มาไหม
An ally has been defeated.
ยอนกูโดนแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไปดูยอนก่อน แก๊กมาแล้ว ก็ เออตานไปเลย เราต้องออกรองเท้า รองเท้ากันซีซี ย้อนช่วยย้อนก่อน
Note to self, golden armor is stupidly heavy.
ตาย
An enemy has been defeated.
เจ๋งแจ๋ว
ไปเลย สวยงาม very good อย่า โดนไปอีกดอกโดนไปอีกดอกถอยมาเพื่อนถอยมา
ถอย
ถอยมา ไอ้นาย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Pardon me and my bulging muscles.
โอ้ยอนกู
An enemy has been defeated.
ถอยมา ถอยมา โอ้
An ally has been defeated.
โอ้ กูเจอแครี่แบบนี้
Bring back the gold standard.
ไม่อยากจะเชื่อ
อ๋อแล้วก็ไม่มีใครช่วยกูด้วยนะ
รวมตัว
You have been defeated.
ทำไม ทำไม ทำไมเจอ carry แบบนี้ รู้ว่าตัวเอง
An enemy has been defeated.
late game
Ultimate.
เฮ้ย
An ally has been defeated.
อีกแล้ว
Double kill.
ทำไมต้องมาเจอแบบนี้
Triple kill.
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
Pardon me and my bulging muscles.
นั่นมันยืนบ่อเลยเห็นไหม มันอะไรเนี่ย ใช้ลูกกูเป็นอะไร มันก็ไม่ไปนะมันไปกลาง
An ally has been defeated.
หรือมันออก เอ เอฟ เคหรือเปล่า ก็ไม่บอก
Golden armor is stupidly heavy.
กูงง โอ้ ลูกพี่ เออ มึงก็ไปให้แก๊กดึง
Pardon me and my bulging muscles.
Dominating.
Midas wing!
An enemy has been defeated.
เอ อ
Double kill.
ใจเย็นนะพวก
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ถูกดอกนี้ถูก โอ้ยมาเล่นสิไอ้นาย carry กู carry กู
Your team has destroyed a tower.
Carry
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Legendary.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Does anyone else feel that draft?
Carry carry จ๋า ออกออกเขียวเลยสมุดเขียวไปเลย
An enemy has been defeated. An ally has been
ตายอีกแล้ว
Shut down.
โอ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
Me and my
An ally has
เออ
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Onslaught. Your team has destroyed a tower. Ultimate.
This needs
Your team has destroyed a tower. Onslaught.
Midas.
You have defeated an enemy.
สวย
An enemy has been defeated.
Your team has destroyed a tower.
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอ้ carry เรา เฮ้ย อาร์ วี เขาก็เปิดมาตั้งนานแล้วนะ ทำไม carry เรา
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
Pardon me and my bulging muscles.
โอ้ย
Shut down. An ally has been defeated.
อ๋อ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
เดี๋ยวกดผิดถอยถอยถอย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอ้ my god
ได้เลย
มันไม่ใช่อย่างนี้นะ carry
Your team has destroyed a tower.
Note to self, golden armor is stupidly heavy.
carry
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ ยต้องมาทำเลนอีกนี่ เป็นทั้ง sup เป็นทั้ง offlane เอาเอาเอาทำให้หมดอะฉันจะทำให้เธอทุกอย่างเลย ฉันจะเป็นให้เธอทุกอย่าง เราต้องไปช่วยกลางแล้ว
An ally has been defeated.
ป้อมเลน กลางของเราถูกโจมตี
Midas Wing!
Ultimate!
ไม่อยากจะเชื่อ
Getting better.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Tower has been destroyed. Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เจอ
Down. Double kill.
อ๋อโอเค ดวนกูอะไรเนี่ย โอ้ของ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอ้ my god โอ้ มึงตลกหรือเปล่าเนี่ย ตลกเปล่า carry มึงเอาคอนเทนต์ใช่ไหม มึงอัดคลิปเหมือนกูใช่ไหม มึงอัดคลิปลง YouTube ใช่ไหม มึงมึงทำคอนเทนต์ใช่ไหม
Here comes the top one percent.
An enemy has been defeated.
เออแต่มันก็ฆ่าแต่มันก็ฆ่าได้นะล่ะ <laughs> แต่มึงไม่คิดจะออกเกิดบ้างหรือ
Bloodbath.
Has destroyed a tower.
ตายเลย เออ เออ
An enemy has been defeated.
เออ
An ally has been defeated.
carry กู carry กู carry ใจ ย้อนกู
You have defeated an enemy. Dominating. Ultimate. Your team has destroyed a tower. Double kill.
อ้าว ชนะซะงั้น carry
Victory!
ยอมใจเลย ไม่กอด ชนะได้อย่างไร ถ้าถ้าไม่ เอ เอฟ เค เป็นว่า
ฮัลโหล mic test
เดี๋ยวดูก่อน ก็ไม่ เอ เอฟ เค นี่หว่า <laughs> ดูเขาออกของ <laughs> อ่ะแค่นี้นะครับ สวัสดีครับไปเจอกันคลิป